สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon กลับหัว เขาได้ The Strength วันนี้นะคะอุปสรรคปัญหานะคะ จะแก้ไขได้นะคะ อะไรที่รู้สึกว่าโชคไม่ค่อยดีเนี่ยจะผ่านพ้นไป รวมถึงเรื่องของอารมณ์เราด้วย อารมณ์เศร้าหมอง อารมณ์หงุดหงิดก็จะหมดไปเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะส่งผลดีทั้งเรื่องของงานแล้วก็ความรัก แฟนได้ไพ่ The Strength วันนี้เรื่องงานเด่นเป็นผู้นำอาจจะได้เลื่อนขั้นนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาพร้อมที่จะประนีประนอมนะคะ ก็ถ้ามีปัญหากันก็เคลียร์กันได้ในวันนี้เลย ก็ได้ไพ่ very soon no need to worry ถ้าไม่เคลียร์วันนี้เร็วๆนี้แหละนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลนะคะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสได้เจอความรักครั้งเก่านะคะ ที่อาจจะมีปัญหากันมาก่อน มาคราวนี้คนรักเก่าจะกลับมาง้อนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะ อยากที่จะไปต่อคนเก่าไหมนะ